สุนัขหลอดลมตีบ สุนัขหายใจลำบาก รักษายังไงดี เกิดจากการหย่อนตัวลงของเนื้อเยื่อบริเวณหลอดลม มีผลทำให้กระดูกอ่อนของหลอดลมแบนราบตามลงบนแนวบนล่างของร่างกาย โดยพบมากในสุนัขพันธุ์เล็ก เช่น ปอมเมอเรเนียน ยอร์กเทอเรีย ชิวาว่า พุดเดิ้ล เป็นต้น และพบในช่วงอายุวัยกลางถึงวัยชรา น้องหมาที่มีภาวะหลอดลมตีบจะแสดงอาการไอแห้งๆ โดยพบว่าไอมากเวลาตื่นเต้น นอกจากนี้ยังมีอาการหายใจลำบากเหนื่อยง่าย เสียงครืดคราดเป็นต้น การตรวจวินิจฉัยทำได้โดยเอ็กซเรย์ช่องอกในขณะหายใจเข้าและออก โดยมักพบหลอดลมตีบในช่วงต้นของทางเข้าช่องอก นอกจากนี้ยังสามารถส่องกล้องเอนโดสโคปเพื่อดูลักษณะการทำงานของหลอดลมได้อีกด้วย การรักษาภาวะหลอดลมตีบในสุนัขนั้นมี สอง วิธีคือ หนึ่ง การผ่าตัด และ สอง การรักษาทางยา นอกจากนี้ยังต้องทำควบคู่กับการหลีกเลี่ยงสาเหตุโน้มนำต่างๆ เช่น ภาวะอ้วน หรือสารก่อให้เกิดภูมิแพ้ต่างๆ เช่น ควันบุหรี่เป็นต้น นอกจากนี้การรักษาทางยาเป็นการรักษาเพื่อควบคุมอาการ สุนัขที่มีปัญหาเรื้อรังและรักษาทางยาไม่ได้ผล จึงพิจารณาการรักษาด้วยการผ่าตัด โดยใส่ท่อขยายหลอดลมลงไป ถ้าสุนัขของคุณมีอาการดังกล่าว แนะนำให้หาเลสโพเคช่วยบำรุงระบบทางเดินหายใจ ทำให้น้องหมาที่รักของคุณอยู่กับเราได้เป็นนานๆ ด้วยรักระหวังดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ